เข้าใจครับว่าคุณเป็นนักข่าว แต่การที่คุณเป็นนักข่าวเนี่ยคุณจะทำข่าวอะไรก็ได้ ใส่สีตีไข่อะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้เนี่ยมันก็ไม่สมควรนะครับ เพราะว่าการที่คุณเป็นนักข่าวเนี่ยคุณต้องเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมาและข้อมูลที่ที่แท้จริงทุกอย่าง เพราะณวันนี้นะครับสอบถามหน่อยนะครับว่าการที่คุณไปนำเสนอข่าวของทนายกฤษณะนะครับว่าทนายกฤษณะเนี่ย โดนกลั่นแกล้งเนี่ยคุณไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหน คุณเอาข้อมูลนี้มาจากใคร เพราะจากที่นะครับทนายกฤษณะหรือทนายแม่ศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ยไปยื่นเอกสารให้อัยการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยทนายกฤษณะไม่เคยนะครับไม่เคยให้ข่าวทำนองว่านะครับตัวเองเนี่ยคือทนายกฤษณะโดนกลั่นแกล้งหรือทนายกุ้งโดนกลั่นแกล้งเนี่ยคุณไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหน คุณไปใส่สีตีไข่ คุณกำลังบิดเบือนข้อมูลความจริงหรือเปล่าและการที่คุณบิดเบือนแบบนี้หาว่า ทนายกฤษณะบอกว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้งเนี่ยมันกระทบกับคนอื่นหรือเปล่า คุณเป็นนักข่าวคุณสมควรจะมีจรรยาบรรณของการทำข่าวให้มากกว่านี้ ไม่ใช่นึกอยากจะทำข่าวอะไรก็ได้ นึกอยากจะใส่สีตีไข่อะไรก็ได้ คุณเป็นช่องข่าวหลักนะครับที่หลายๆคนมองดูหลายๆหลายคนติดตามหลายๆคนรับชมข่าวจากคุณ นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดอะไรหลายๆอย่าง เพราะนักข่าวพวกนี้นะครับเดี๋ยวนี้มีจรรยาบรรณน้อยลงใส่สีตีไข่ของข่าวมากเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่าที่นะครับนักข่าวชุดนี้มีการ พูดเอาไว้ยังไงบ้าง
อีกหนึ่งความคืบหน้าครับวันนี้คุณแม่ของคุณแตงโมหรือว่าคุณแม่มาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งกับทีมข่าวของเราหลังจากที่ถูกคุณแซนฟ้องกลับไปนะครับเรื่องมาแจกเอกสารแต่ก่อนจะไปคุณแม่ไปทนายกฤษณะก่อนทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยวันนี้ออกมาเปิดประเด็นว่าผมถูกกลั่นแกล้งฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกกลั่นแกล้ง วันนี้ทนายกฤษณะหรือทนายกุ้ง เดินทางไปนะฮะที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีไปยื่นเอกสารขอให้ทางพนักงานอัยการตอบคำถามหน่อยห้าข้อสงสัยของตนเอง ทนายกฤษณะหรือทนายกุ้งบอกว่าต้องการสอบถามทางอัยการว่า อัยการทำการตรวจสอบกล้องหน้ารถและบันทึกเสียงและภาพอีกครั้งหรือไม่หลังจากที่พนักงานสอบสวนส่งให้พนักงานอัยการนนทบุรี พนักงานสอบสวนได้ชี้แจงประเด็นกล้องหน้ารถว่าอย่างไร ภาพถ่ายและเอกสารของรถ เนื่องจากตนเนี่ยเป็นคนส่งมอบบันทึกตรวจยึดและส่งมอบกล้องหน้ารถ ตำรวจชี้แจงว่าอย่างไง ประเด็นต่อมาคือตนเองเนี่ยอยู่ในห้องร่วมประชุมกับทางสถาบันนิติเวชตำรวจ รับทราบข้อมูลการนำเสนอของพนักงานสอบสวนและทีมแพทย์สถาบันนิติเวชตำรวจ ตั้งข้อสังเกตว่า ตนอยู่ในทุกกระบวนการเลย ทำไมตนจึงไม่ได้เป็นพยานในคดีนี้ ตนเนี่ยอยู่ในห้องผ่าตัดกับคุณแม่คุณแตงโมด้วยนะ
ตอนชันสูตร
ทำไมตนถึงไม่ได้เป็นพยาน ตนถูกกลั่นแกล้งฮะ
กลั่นแกล้งใครแกล้งคะ
ถูกกลั่นแกล้งให้ไม่มาเป็นพยานฮะ นี่ฮะ ทีนี้ ถ้า ถ้าสมมุติมีการกู้ไฟล์หน้ารถแตงโมได้จริงอย่างที่คุณแม่พูด นอกจากตนจะถูกกลั่นแกล้งแล้วตนจะกลายเป็นผู้เสียหายทันทีอีก เพราะตนเป็นคนส่งมอบ Memory Card ให้กับพนักงานสอบสวน
เบื้องต้นก็มีการพูดคุยกับคุณแม่แล้ว การไปได้ยินเสียงอะไรในการกู้ไฟล์กลับคืนมา ตรงนี้คุณแม่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ผมถามว่าผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมในตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเบื้องต้นได้สอบถามในลักษณะของ Serial Memory มันก็ตรงกัน แต่ถ้าเกิดว่า มันเกิดเหตุว่ากล้องหน้ารถที่คุณแม่กู้ได้มันเป็นจริงเนี่ยผมจะกลายเป็นผู้เสียหายทันที ถึงแม้ว่าผมไม่ใช่คุณแม่นะ แต่ในวันส่งมอบ ผมเป็นคนส่งมอบ ผมแปลกใจตรงที่ว่า ทำไมผมไม่มีรายชื่อเป็นพยานในคดีนี้ทั้งๆที่ผมอยู่กับคุณแม่เป็นคนแรกด้วยนะครับส่งมอบกล้องหน้ารถด้วย แล้วก็ในการฝากศพหรือว่าอายัดศพด้วยนั้น จริง ๆ แล้วผมไม่อยากให้ไม่ไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการบิดเบือน
ไปคุณแม่ดีกว่า คือคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้
ไม่พูดถึงเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ได้พูดถึงทีนี้
ไม่พูดถึงทนายกฤษณะเลย
ไม่ได้ไม่ได้พูดถึง
เหรอคะ
เอาเป็นว่าวันนี้คุณแม่เนี่ยมาตอบคำถามเรื่องคุณแซน
ค่ะ
คือคุณผู้ชมต้องย้อนความนิดนึงภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจำกันได้นะครับอันนี้สองมีนาคมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเขามีการนัดตรวจพยานหลักฐานคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมจำเลยมาครบแล้ววันนั้นเนี่ยคุณแม่มาพร้อมกับทีมที่ปรึกษากฎหมายแล้วคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลักฐานใหม่คือกล้องหน้ารถและ แจกเอกสารให้สื่อ
อืม
เอกสารนั่นแหละครับมีทั้งหมดสามหน้ามันจะมีหลายเรื่องมีทั้งเรื่องเงินที่สี่ผู้ต้องหายังไม่ได้ชดใช้เรื่องยกเลิกสัญญาและในเอกสารมีการกล่าวหาว่าแซนกับกระติกหมิ่นศาล เอกสารนี้จึงเป็นที่มา ให้คุณแซนเนี่ย ฟ้องคุณแม่ คือ ทนายความส่วนตัวยื่นฟ้องคุณแม่และพวกรวมสามคนที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในความผิดฐานหมิ่นประมาทใส่ความต่อบุคคลที่สามด้วยการโฆษณาด้วยเอกสาร วันนี้คุณแม่เปิดใจเรื่องนี้บอกว่า อ้าววันที่เจอแซนที่ศาลแซนคุยกับคุณแม่ปกตินะ แซนมากอดนะเราถ่ายรูปร่วมกันยังนัดกินข้าวกันอยู่เลย แล้วพอเดินลงจากศาลอ้าวฟ้องคุณแม่เหรอคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากจะฟ้องก็ให้ฟ้องไป แซนแซนจะพูดอะไรก็ได้เพราะอีกฝ่ายอีกฝ่ายเขาต้องปฏิเสธความจริงอยู่แล้วอะก็เลยต้องมาบอกว่าคุณแม่โกหกไง แต่คุณแม่ก็ยืนยันว่าเอกสารเนี่ย มันเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดนะ สืบได้หมดเลยแล้วเอกสารของคุณแม่เนี่ยทนายคุณแม่เป็นคนทำนะ
เยอะเยอะฟ้องหลายคดีจ้างเขาเถอะอยากฟ้องให้เขาฟ้องไปคุณแม่เป็นโจทก์นะคะคุณแม่ไม่ได้เป็นจำเลย อย่าลืมว่าเขาเป็นจำเลยเขาต้องแก้ตัวเสมอเขาจะต้องรู้ตัวเสียก่อนว่าเขาเป็นฝ่ายผิด ไม่ใช่ เป็นฝ่ายถูกแล้วมานั่งฟ้องคุณแม่ไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายผิด เขาเป็นจำเลยแล้วเขาจะมาฟ้องอะไรคุณแม่ได้ยังไงศาลไม่ฟังอยู่แล้ว ศาลไม่ฟังคำฟ้องของเขาหรอกในเมื่อ คำผิดของตัวเองเนี่ยยังไม่ได้รับสารภาพเลยพวกนี้ปากแข็งไงไม่ไม่ยอมพูดความจริงคือถ้าสารภาพนะคะมันจบเลยคุณแม่จะไม่เอาเรื่องเลย
ทีนี้คุณแม่พูดเรื่องค่าเสียหายทางแพ่งด้วย สี่สิบ กว่าล้านเนี่ยคุณแม่บอกว่า เอาอย่างนี้ มันมาจากตัวเลขกลมๆห้าสิบล้านที่ตั้งเอาไว้ไง ทีเนี้ยปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขาจ่ายมาแล้วเกือบสิบล้านมันยังเหลืออีกสี่คนที่ยังไม่ได้จ่ายถ้าอีกสี่คนจ่ายครบก็ครบห้าสิบล้านไง จะครบตามที่คุณแม่ตั้งตัวเลขกลมๆเอาไว้ คนอื่นเนี่ย ต้องรู้นะรู้ตัวด้วยนะว่าเป็นฝ่ายผิดนะตัวเองเป็นจำเลยนะ มาเคลียร์เรื่องของตัวเองให้ชัดก่อนนะค่อยมาฟ้องคุณแม่ เอาทีนี้ความคืบหน้าเรื่องคดีต้องไปถามอัยการดาวอัยการดาวก็บอกเหมือนอย่างที่เรารู้นะฮะคดีแยกเป็นสองส่วนส่วนแรกคือจำเลยที่หนึ่งกับสองยอมรับสารภาพส่วนที่สองคือจำเลยที่สามถึงหกปฏิเสธ
ค่ะ
ก็เตรียมส่งฟ้องจำเลยที่สามถึงหกเนี่ยในวันศุกร์สิบเจ็ดมีนาคมนี้ครับ
สำนวนเดิมอยู่เนี่ยศาลก็จะ รอตัดสินมีคำพิพากษาในส่วนจำเลยที่หนึ่งที่สองเพราะฉะนั้นสำนวนบางส่วนก็จะอยู่ในสำนวนเดิมซึ่งถ้าคดีเดิมเรายังไม่ทราบผลของคำพิพากษา ไม่ว่าศาลจะตัดสินลงโทษหรือรอการลงโทษนะคะเราจะไม่ก้าวล่วงดุลพินิจศาลเมื่อศาลตัดสินแล้วเนี่ยคดียังไม่ถึงที่สุดก็ต้องขึ้นต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายจำเลยว่า
อืม
อืม
พักกันครู่หนึ่ง
การเป็นนักข่าวอ่ะต้องเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมาไม่ใช่ไปใส่สีตีไข่เพราะล่าสุดนี้นะครับทนายกฤษณะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับ นักข่าวช่องดังอ่านข่าวทำนองว่าผมโดนกลั่นแกล้งแถมมีการหัวเราะเหมือนดูถูกตัวกับผมความจริงผมไม่เคยพูดว่าผมโดนกลั่นแกล้งนะครับนี่แหละครับเป็นนะครับข้อความที่ทนายกฤษณะเป็นคนพูดว่านักข่าวช่องดังทนายกฤษณะก็คงจะให้เกียรติกับนักข่าวแต่วันนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ฟังนะครับผมเห็นนักนักข่าวนำเสนอข่าวแบบนี้นะครับก็ต้องเอาออกมาพูดเอาออกมาไอ้นี่กันตำหนิกันซะหน่อยนะครับเพราะว่านักข่าวเองไม่ใช่อยากจะนำเสนอข่าวอะไรก็ได้อยากจะนำเสนอข่าวแบบไหนก็ได้อยากจะใส่ไข่ใส่สีตีไข่อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเขาให้สัมภาษณ์ยังไงไว้คุณก็ต้องนะครับศึกษาข้อมูลของข่าวแล้วให้สัมภาษณ์ตามที่เขาเป็นคนให้สัมภาษณ์คุณไม่สมควรมาใส่สีตีไข่แบบนี้เพราะทนายกฤษณะก็บอกแล้วว่าไม่เคยนะครับไม่เคยที่จะ บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนกลั่นแกล้งแต่อย่างใดเพราะเองผมก็รู้เองว่าทนายกฤษณะไปยื่นเกี่ยวกับอะไรแล้วทนายกฤษณะก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยอีกหนึ่งโพสต์ที่ทนายกฤษณะโพสต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ กลั่นกรองด้วยสติก่อนที่จะออกมาอ่านข่าวอะไรคิดอยากจะพูดทำร้ายคนอื่นเพราะเพื่อความสะใจไม่ควรมาอ่านข่าวให้ชาวบ้านฟัง เขามาตามหาสิ่งที่ถูกต้องแต่กลับมาด้อยค่ากันพอเถอะครับการทำงานแบบนี้ผมเตือนแล้วนะ นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งทนายกฤษณะก็ได้ออกมาโพสต์และเขาบอกว่านะครับกลั่นกรองด้วยสติก่อนที่จะออกมาอ่านข่าวอะไรนะครับคิดอยากจะพูดทำร้ายคนอื่นเพื่อความสะใจไม่ควรออกมาการอ่านข่าวให้ชาวบ้านฟังนะครับเขามาตามหาความถูกต้องนะครับแต่กลับมาด้อยค่ากันพอเถอะครับการทำงานแบบนี้อ่ะ ประเด็นนะครับที่ควรนักข่าวสมควรจะนำเสนอเนี่ยก็คือทนายกฤษณะเนี่ยนะครับมีการยื่นเอกสารให้กับอัยการตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกห้า หนึ่ง หนึ่งฉบับยี่สิบพฤษภาคมสองห้าหกห้าอีกหนึ่งฉบับแล้วไม่ได้รับการตอบรับทนายกฤษณะถึงได้ไปยื่นเอกสารทวงถามนะครับว่าเพราะอะไรทำไมแล้วก็ยังไม่มีการตอบนี่ประเด็นที่นักข่าวสมควรจะออกมาพูดถึงประเด็นนี้พูดถึงถามประเด็นนี้ว่าทำไมอัยการเนี่ยถึงไม่มีการ ส่งหนังสือแจ้งกลับไปเมื่ออมีประชาชนหรือทนายกฤษณะเป็นคนถามแต่วันนี้เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องโดนกลั่นแกล้งเลยแต่นักข่าวมาพูดใส่สีตีข่าวว่าโดนกลั่นแกล้งมันคืออะไรครับคุณเป็นนักข่าว นะคุณอ่อนจะออกมาอ่านข่าวคุณตีข่าวให้ดีก่อนแล้วคุณสัมภาษณ์ไม่แน่ใจนะครับที่จะอ่านข่าวก็ไปสัมภาษณ์คนที่เขาให้ข่าวก่อนว่ามันคืออะไรไม่ใช่วันนี้มาใส่สีตีไข่แบบนี้แล้วคุณไปไปด้อยค่าคนอื่นแบบนี้มันคืออะไรครับ อ่ะคุณอย่าคิดว่าตัวคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณอยากจะพูดอะไรก็ได้คุณออกข่าวอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ประชาชนทุกคนฟังประชาชนนะครับเขามีความคิดเขามีสติไม่ได้จูงตามข่าวพวกคุณไปหมดฝากเอาไว้นะครับคุณเป็นนักข่าวมีจรรยาบรรณในการทำข่าวด้วยไม่ใช่เอาแต่ใส่สีตีไข่อย่างเดียว